สวัสดีครับท่านผู้ชม <laughs> จอห์นซีน่ายินดีต้อนรับกลับเข้ามา สู่เกมผีสุดน่ากลัว น่ากลัวสุดๆไปเลย กลัวมึงเนี่ยเอาเหี้ย
อุ้ย
แต่เฮ้ยตกใจใครวะใครพนมมือทำไมทำหน้ามือกูวะ
ใคร ใครมันบ้าไปข้างหน้า
ช่วยด้วยกูติด
ติดอะไร
เฮ้ย
อ๋อต้องนั่งต้องนั่ง
เอ้ยต้องย่อต้องย่อ
เฮียติดเฮียอะไรเนี่ยออกไม่ได้เออออกแล้วล่ะไป
ทำอะไร ไปเดินต่อไปห้องนั้นดิ
อยู่ดิโก้
ดึง
ไหนอะห้องไหนวะ
เอ้าทำไมไม่มี cutscene ขึ้นแล้ว
นั่งทำเหี้ยอะไร
เดี๋ยวเปิดไฟฉายกันตรงนี้
มีไฟฉายด้วยเหรอเอามองไม่เห็นเอานี่ไง cutscene เพิ่งมา
ไอหมูขยับได้วะ
ไอ้เหี้ยกูค้าง
หมูโกรธ
ขยับได้
ไอ้เหี้ย
หายค้างยัง
ค้างอะไรหายแล้วเนี่ย
อะไรละมีดเหรอ
cutscene เออ
อ๋อไอ้เหี้ยกูคิดว่าค้างไอ้เวร
มันบอกว่าหมูกำลังโกรธอยู่ mad pig อะไรสักอย่างกูอ่านไม่ทัน cutscene มันโคตรสั้นเลย
เปิด
ตีที่กูทำไมล่ะ
หมูโกรธหมูโกรธมันบอกหมูโกรธอยู่
หมูกอดหมูกอด
เฮ้ยไอ้เหี้ยเหี้ย
กอด
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจมตีมันโจมตีมัน
ทุบมันทุบมัน ทุบมันกูเหยียบมาแล้วกูเหยียบมาแล้ว
เดี๋ยวนะ ทุบหมู
เออเออ
ตายปะหมู
ไอ้หมูกระเด็น
กระทืบ
ตายปะ
ไอ้
กระทืบหมูกอดไอ้หมูกอด
ตายปะ เอ้า ไปไหนแล้ว
หายไปเลยมันกระเด็นขึ้นข้างบนไปเลยเหี้ยเมื่อกี้
เอาเหรอ
เนี่ยเหี้ย รู้เพดานขึ้นไปแล้วไอ้เหี้ย
เจอกูกระทืบทะลุเพดานเลย
เหี้ยกลัวจัดไอ้เหี้ย
มันใช้อะไรสำคัญไหมนะหมูอะ ไม่น่าสำคัญหรอกไอ้เหี้ย
กลัว
ไม่น่า
เอาไปทอดกินได้ป่ะเบคอน
ไฟฉายอันเดียวไอ้เหี้ยฆ่าได้ทุกอย่างไฟฉายทรงพลัง
เออไฟฉายส่งพลังชิบหาย เฮ้ยถ้าเราไม่เอาไฟฉายส่องอ่ะมันไอ้นี่มันเรืองแสงเลยนะเว้ยไอ้แสงสีฟ้าๆตรงพื้นเนี่ย
ไอ้นี่ไงเวลาจะฆ่าผีมันก็ต้องใช้ไฟฉายไงเหมือนในเรื่องอะไรในเกมอะไรนะอลันเวกอะ
แบร์วิชไง
เออไฟฉาย
มี
เวกเหี้ย
จ่อ
กูได้ยินเสียงไก่เนี่ยป๊อกป๊อกป๊อก
อารันเวก
อ๋อเสียงไก่อยู่ข้างบนนี่หว่า
เออมันรีไก่
ไก่คู่แค้น
เฮ้ยทีนี้ก็ไปได้พอดี
คู่อาฆาต เออไอ้ทางนี้ไปได้มันขึ้นให้เปิดอ่ะ
เอาไปทางนี้ก่อนเลยไปทางนี้ก่อนเลย
มันขึ้นแวบๆเป็นแสงแวบๆ
ไป
ทางนี้ก่อน
ไหนทางไหน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไป
เนี่ยนะอันนี้คืออะไร
เดี๋ยวให้หมีเข้าไป
เข้าไปมึงเข้าไป
เข้าไป
ปิดตัวปิดตัว
เป็นคนแคส
ไม่มีอะไรอ่ะ
ปิดตัว ปิดตัว
ลองกดปุ่มอะไรวะ
เออลองดิ
เออเอาเขียวเอาเขียวไม่เอาแดง
กดไม่ได้
มึงยังไม่กดเลยไหม <laughs> กูไม่เห็นมึงกดเลย
มันกดไม่ได้อะ
ได้เฉพาะปุ่มที่มันเรืองแสงเปล่าเนี่ยเห็นปะมันมีบางปุ่มที่เรืองแสงบางปุ่มที่ไม่เรืองแสงเนี่ยต้องไม่เอาไฟฉายส่องอ่ะ <laughs> กระโดดทำไม
กดแม่งทุกปุ่ม กระโดดเหยียบแม่งทุกปุ่ม
เหี้ยตัวเหยียบไปทุกปุ่มไหมจัดเลยวะ
เอาหน้าถูดิพี่ก้าจบเอาหน้าถู
เอาไอ้เหี้ย หัวถู เดี๋ยวขอลองกดหน่อย
อ้าวกูไปเหี้ยเนี่ยอ้าว
มันกดไม่ได้มันเป็นแค่ของประกอบฉาก
เหรอเออกดไม่ได้ว่ะ
เออ ไปไปกันเถอะ
ไปห้องอื่นเดี๋ยว ห้องนี้ไม่มีอะไรเลย
ตอนนี้มีอะไรวะ
อ๋อเฮียกูติดใครเนี่ย
อ๋อทางไป
<laughs> กูติดใครเนี่ยเอาไปฉายหล่นเลยสัส <laughs> ไป
เอ๊ะมาเล่นเงาตรงนี้ดิเล่นเงา
เล่นเงาแล้ว
เล่นเงาอยากเล่นเงามืออะ
เอาดิเอาดิอ่ะ มาเล่นดิ เอ้าฮัลโหล
เดี๋ยว
<laughs> มันยืนค้างอะไรวะ
นี่แหละ นี่มันไอ้ก้าไม่ใช่กู
เอาแล้ว <laughs> ตัวเหมือนกันนะ
ทำผีเสื้อให้ด้วยเลยผีเสื้อ
เสื้อได้เนี่ยบ้างล้อมเลย
ผีเสื้อ challenge ดูดิจะได้ผีเสื้อไหม
เดี๋ยวเป็นดังผีเสื้อราตรี
ไอ้เหี้ยพออีกมือนึงปล่อยอีกมือนึงอยู่ก็หล่น
อ๋อทำไม่ได้ได้วะกูช่วย
สอง
ผีเสื้อ
มือสองมือสองมือ
ทำอะไร
ผีเสื้อเดี๋ยวผีเสื้อเลย
ไหนมึงดูเงาไม่เห็นมีผีเสื้อไม่เห็นเหมือนไม่มีความคล้ายเหี้ยเลย
ไอ้ผีเสื้อในกอซิลล่าไปชื่ออะไร
มอชชา
หมอชา
เออนั่นแหละได้ละได้วัชชาแล้ว
เนี่ยผีเสื้อนี่ผีเสื้อ
กูว่าไปดีกว่าเฮีย
นี่ผีเสื้อไอ้เหี้ย
ห้องนี้ไปไม่ได้อะ
เนี่ย กูทำผีเสื้อได้เนี่ยมาเนี่ยตามมา
นะ
ส่องที่มือกู
โอ้ยไฟฉายจิ้มกู
อู้ เหี้ยอะไร
ผีเสื้อ
เฮ้ยเป็นรูปกระต่ายเฮ้ยเป็นรูปกระต่าย
อ๋อกระต่ายนี่ไงกระต่าย
ไปอะไรเหี้ย
กูเติมขาให้
ในนี้มีอะไรวะ
ไป เดี๋ยว
เอ้าเหี้ยเหี้ย ไม่มีอะไร
นี่อะไร
กูว่าห้องนั้นแหละ เนี่ยห้องเนี้ยแหละ
ไป
ที่เราฆ่าไก่กับมันกูรำคาญแม่งไว้สัส
ไก่มันอยู่ข้างบนนะ We need to open นี่ไงมันต้องเปิด
ไม่ใช่แรงเหรอ
ไม่เปิดได้เลยนี่ไงไอ้เหี้ยอุโมงค์อย่างงี้จูออนแน่นอน
แล้ว มึงนั่งทับ ที่เปิดแล้วมึงจะเปิดยังไงอะ ตรงนี้สิ เปิดขึ้น
เนี่ยเห็นไหมมันเป็นอย่างเงี้ยจูออนแน่เลยจูออนชัวร์
กูช่วย เปิดเดี๋ยวกูมืองัดให้เปิดด้วย
เหยียบเหยียบ
เหยียบตรงนี้ โอ้ไฟฉาย
มึงเดินชน ไปฉาย
ลงไปเลยลงไปเลยหมี
มีลงมาก่อนมีก่อน มีก่อนมีลงก่อน
นะ เดี๋ยว
ไปฉายด้วย
ไฟฉายหล่น <laughs> กูว่าจูออนแน่นอน
ยืดแขนมึงน่ากลัวกว่าผีเหี้ย
<laughs> ต้องมีจูออนมากเลย
โอ้บักไอ้เหี้ย
หรือว่ามันจะไปโผล่ตรงไอ้โกดังนั่นวะที่มันปิดอยู่อะ
อ่ะ
มันจะต้องเปิดจากข้างใน
นี่มึงลองนั่งลงกำแพง นั่งลงกำแพงแล้วมึงหันมาไปทางกำแพงไอ้เหี้ยแม่งบัก
เฮ้ยเฮีย
เออ
วีนี้อัน อะไรอ่ะ วิ่งหนีเหรอ
นี่อะไรวะ
อ๋อมันค่อยๆใกล้เข้ามา
อ้าวชิบหายแล้ว ต้องทำอะไรกับมันเนี่ยเอาสับโยกสับคันโยก
มันต้องเอาอะไรโยนลงไปหรือเปล่า
สับคันโยกว่า
อะไรอ่ะ เอาไปฉายโยนลงไปได้ปะ อันนี้คืออะไรอ่ะอะไรหมุนๆอ่ะ ชิบหายแล้วข้างหลังมาแล้วเฮียตายแน่นอน
โยนลงไปแล้วกูโยนลงไปกูไปแล้ว
ไม่ช่วยเอา ตัวดิ้น เนี่ยเราต้องเอาไอ้เนี่ย มาไขออกแน่เลยขันออกแน่เลยเออ แดกขันข้างๆเปล่าไอ้เหี้ยมึงโยนลงไปนะ เออไม่นะ กูตายตรงนี้ดีกว่าเออ
เออไม่นะ ไม่อย่าฆ่ากู อย่า
ห้องดักควายเออ
เออ
ใครลงมาเด้อ
ไม่เว้ย หาหมูใหม่แล้วแต่อาจจะต้องเอาหมูโยนลงไปป่ะ ไฟฉายอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว
เออว่ะเออว่ะเออว่ะหมูว่ะเอาหมูโยนไปดิ
อยู่นี่อยู่นี่ เออเออ
เออจะได้ทำ หมูบด เอาไปผัดกะเพรากิน
อ่ะเปิดให้หน่อยนะ
มา
เอออ่ะแล้วถือไปเลยหยิบไปเลย
ได้ด้วยวะ หยิบได้เดี๋ยว
อ่ะ
แป๊บนึงนะ ยืน
<laughs> ยืน
ไป
เออเย็นหล่น
หล่นเลย
พอฆ่าหมูเสร็จเราก็ลากหมูโยนลงไปอะนะ
ไม่รู้อ่ะ
พอลากหมูโยนลงไปเสร็จพอมันบดเสร็จมันก็จะเปิดเราก็จะไปได้
ไม่กูว่ามันน่าจะไอ้นั่นมากกว่าเอ้าหมูหายไปไหนเนี่ย
มันบด
นี่ไง
ไง
กูไม่เห็นหมูอ่ะ
ตอนบด
เนี่ยข้างหน้ามึงอะข้างหน้ามึงอะหวดหวดไป
มันบั๊ก
กิ้งป่ะ
โอ้ย
ลองให้กิ้งป่ะ
เดินไปอีกเดินไปอีก
กูไม่เห็นเลย
เนี่ยอยู่ข้างหน้า
ตีตีเออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตีตีเข้าไป
หมูล่องหนนี่
ตีเข้าไปเดินเข้าไปอีกอีกนิดนึงอีกนิดนึง
มือมึงทะลุไปในหมู เป็นไงเป็นไง ถอยถอยมีถอยถอยถอยหลังไป
ไหน
เออเออแล้ว
ขึ้นขึ้น เออเอา
ตายแล้วอ้าวหาย
เอาหายไปเลย
เชี่ยกูไม่เห็นมันเลยเนี่ย บั๊กชิบหาย
ลงไปใหม่ดิลงไปใหม่ดิ
ต้องใช้ไอ้นั่นแหละ
เฮ้ย
ขัน
เฮ้ยมาดูข้างบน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 ก่อนเห็นไหมแม่บนหัว
ข้างๆ เออ
มา
เดี๋ยวมันก็เป่าเลยนะ
หลอดไฟไง
กูว่ามันต้องไอ้ข้างล่างนั่นแหละ
อ่ะไปก่อนเลย
การลงไปดูดิ
กูเหรอ
เออ
กูลงเอาไปขันให้เอานั่นไปขัน
เออถ่ายถ่ายถ่ายให้หมีลงไป
<laughs> มึงจะดูกูอยู่ข้างบนนะ
นี่ไงแล้วก็ให้หมีลงไปคนเดียวแล้วก็ปล่อยให้มันทับไปหมีตายแล้วเราค่อยลงไป
เออ
แล้วไอ้ที่ขันอยู่ไหนอะ เอ้าไม่เห็นมีเลยอะไอ้ที่ขันที่เมื่อกี้
ขันอะไรวะ
object มัน bug เหรอ กูไม่เห็นไอ้ที่ขันอะ เอ้า อยู่ไหนวะมึงเห็นไหม
ไม่เห็น
เอาเมื่อกี้มันมีที่ขันนะอยู่ไหนวะเมื่อกี้ที่ขันมันมาจากไหนวะ
เดี๋ยวเราว่ามึง เอาไปทางไหนได้เนี่ย
ไม่มันกูว่ามันเนี่ยไอ้มันกระพริบกระพริบข้างๆเนี่ยสีเหลือง <laughs> มันต้องใช้ที่ขันน่ะไอ้ที่ขันเมื่อกี้มันอยู่ไหนวะ
เออ
เออ
เออ ว่ามันบั๊กอ่ะ
มันมีห้องข้างล่างนี่ไงมันมีห้องข้างล่างนี่ไงมันไม่
มันจะบั๊กกับบั๊กแต่หมูมึงละ
เออครั้งนี้มีหมูเว้ย
หมู
สวัสดีน้องหมู
หมูน่ารักเหรอ ตีมันตีมัน
เอาบอ
เฮ้ยมันลอยไปอีกแล้วอ่ะ
ไปไหน
ลอยจังวะเป็นเหี้ยเนี่ย
แล้วไฟฉายไปไหนอะ
มามาที่ขันที่ขันไป
อยู่นี่นี่ นี่ไงขันอยู่นะ ออกออกออก
ที่แล้วมันไก่สัส มึงถือไปฉายท่าเหี้ยเนี่ย
ส่องลงข้างล่างไง เฮ้ยนี่ไงเนี่ยมันมีที่ขันอยู่
ไป
เออต้องขัน
หันมาเนี่ยเมื่อกี้กูก็ลองจับไม่เห็นจับได้เลย
จับได้จับได้เมื่อกี้ไอ้ก้ามันถืออยู่
จับได้อะ
กูไม่
หันอะไรอะ
เออนั่นแหละไปขันข้างๆอ่ะเห็นป่ะสีเหลืองข้างๆอ่ะ
ลงไปนะ กูไม่ลงไปนะกูเดี๋ยวมันมีพื้นที่มันน้อยไป
เออ ได้
เหี้ยขันไงวะ
เอาไว้จี
ก็น่าจะเอาหัว
หมูไปจี
หมุนๆอ่ะเออไปจี
เย้
ว่าตายตายคู่เชื่อกูดิ
มาแล้ว
ขันดิขันดิไอ้สัตว์เที่ยงแม่งเลย
เออีเอกเอ
โดดข้ามหัวหมูเลยไอ้เหี้ย
หมูวิ่งตามไปอ่ะ
เปิดย่างเปิดย่างเอาหมูมาด้วยหมูมาด้วยฝากหมูตัวนึง
อ๋อ
หมู
มันจับตรงนี้
เฮ้ยลงไปเลยลงไปเลย ช่างแม่งหมู
ฉายอ่ะแล้วไฟฉายอ่ะ
อยู่งั้นแหละ
รอบหน้าถ้าเราไม่เอาไฟฉายไปด้วยมันก็ไม่ไปมันก็ไม่มีไฟฉายใช้ดิ
ใช่ อยู่บนนั้นแหละเจอปะเออนั่นไงหมุนได้แล้ว เออฝั่งหนึ่งแล้วเว้ยอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง
ถอยถอยถอย
ไอ้ก้ามาเร็ว
ได้ละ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 
ไอ้ก้ามาเร็ว
มันใกล้ถึงยัง
เออไปไปไปไอ้ก้ามาเร็ว
ไปไปไปลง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 
ติดอยู่แหละกูลงมาแล้ว
เออ
ไหนอ่ะมึงเลือกเลย
แล้วไงต่อเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ยสีเหลือง
ประตูนี่คืออะไร
อันนี้หมุนได้ปะที่หมุนได้ปะหรืออะไรวะไม่ใช่มั้งกูไม่ได้ที่หมุนละที่เปิดปะ
ๆเฮ้ยนี่ไงนี่ทางนี้ไปได้เอาเชี่ยเอากูโดนอะไรอะ โดนไฟไหม้ตาย
อ๋อ ไอ้เหี้ยมันคือ อะไรวะไอ้ต้ามันกดปุ่มไฟเหรอ
เฮ้ย เปล่า
เชี่ยอะไรเนี่ยตายเลย
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยกูต้องมานั่งขันใหม่อีก ไอ้สัตว์หมู
เอาไป ไปใส่ไปด้วยเดี๋ยวกูถือไปใส่ไปเองก็ได้
กูไม่อยากดูมึงแล้วไอ้เหี้ยหมู
กูใช้มือทุบหมูได้ปะวะ เอาหมูหาย เอ้าเหี้ยหมูอยู่นี่ตกใจน้องปิด <laughs> นี่ทำไมวะเนี่ยไอ้ก้าลงไปแล้วเหรอ
เออกูลงมาละ
ตัวหมูยุ่งหมดเนี่ย
ไม่ไอ้ก้าอ๋อมึงตีหมูอยู่เหรอ
เออกูมาละ
กูลงมาแล้วนะ
เราแป๊บ มึงปิดอะ <laughs> มึงปิดทางเข้าไอ้เหี้ยเปิดยากจังวะ
อ่ะมึงเปิดโอแง่ให้เปิดขึ้นมา
ไอ้เหี้ยมือมึงบังอยู่
คนเหี้ยเลย
เอาไป
ลงมาหลบตรงประตูก่อนเดี๋ยวค่อยไป
เอาไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึง <laughs> เอามึงงั้นมึงเปิดขึ้นนะมึงเปิดขึ้นเอออ่ะปล่อย
อย่าเพิ่งลงมานะ
เออ
ไฟร้อนแรงอยู่
ทำไมไอ้ต้าเปิดง่ายยังวะ เออไป เออไอ้เหี้ย
ร้อนแรงดั่งไฟใจมันร้อนแรงดั่งไฟอยู่
ลงไม่ได้วะผมลงไม่ได้วะลงได้แล้ว
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
เอาไอ้เหี้ย
ไม่รู้ไฟมาหรือเปล่า
เหี้ยไปพัดมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โก
ไปหลบ้ หลบก่อนหลบก่อน
อ๋อบอกว่าไฟจะมาทุกๆ15 วิไปดิวิ่งดิ
หลบตรงนี้มึงหลบตรงนี้
ไอ้
15 วิ
หาไม่เจอเดี๋ยว
มันตัวมึงเตี้ย แล้วนี่อยู่ไหนวะ
ไฟ เสร็จแล้วเราวิ่งไปเลยนะ
ไฟฉายอยู่ไหนวะ
ช่างแม่งไปฉายช่างแม่งไม่เอาละ
ไอ้เหี้ย
หยิบไอ้เหี้ยนี่ไปแทนนะเอาไปฟาด
มันบอกไฟจะมาทุก15
เออ
วิอ่ะมึงนับไปเลย
ไปเลยเหรอ
ไปเลยไปเลย
อ้าวกูกำลังหยิบของเลยไปก่อนเลยก็ได้
ไอ้เหี้ยเอามาเอาไข่พวงมาเหี้ยมันไม่ใช่
เอ้ยไม่ต้องมันไอ้นี่เลย นี่มันเปิดได้เลยเนี่ย
ไฟไปแล้ว
เปิดแล้ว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 
เอา
ไม่ทัน มันเปิดได้เลยเว้ย
มันเป็นไรวะ เป็นไรวะขอวิ่งไปดูเลยดิ
อ๋อ มันเป็นตะแกรงที่ม
เอาไอ้เหี้ยศพดิ
ี
หมูไปไหนหมูตามไปอ่ะ
ไอ้หมูตามมาวะ เออหมูตามกูมาหมูมันไม่กัดด้วย
ตีตูด
หมูใจดี
กัดอะไรมันกัดมึงใหญ่เลย เอากูตายโดนหมูฆ่าตาย
อ๋อ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โดนหมีควิด โดนหมูควิดไอ้เหี้ยเริ่มใหม่ไอ้เหี้ย
เอาใหม่เอาใหม่ตีไม่โดนหมู ไอ้หมูมึง กระโดดข้ามหมู
ไปแล้ว
เอา วีนบนหมู มึงระวังโดนหมูฆ่าตายเลย
หมูใจดีไม่ฆ่ากูหรอก
ไอ้เหี้ยโกงไอ้
หมูวิน ทำเหี้ยอะไร
เออ
ไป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 
ไป
มา
หลบ
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยนี่ร้อนแรงดั่งไฟ่
นี
ไม่กล้าเปิดซ้ายนะเดี๋ยวกูเปิดขวา
นี่ไฟแบบ JPG
ไป
ไป ไม่ต้องกดจับนะ
แค่มือเขี่ย
แค่เปิด
แล้วไฟมาแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้ว รอดแล้วเว้ย มี save ไหม
หาที่ save เลยหาที่ save ก่อนเลย
เอ้ยเหี้ยไก่
กระโดด
ไม่มีผีอ่ะ
ไงที่ save ที่ save อยู่นี่
ผีไก่เหี้ย
กู save ก่อนละ
แผ่น save ป่ะ
มา generator word
save มีไหม
นี่ทางนี้เดินไปได้วะ
กดเลย
เดินไปได้ปะ เอาเดินไปไม่ได้ตัน
อะไรมีนำเลยอยากไปข้างใน
เฮ้ยตรงนู้นมีไฟฉายอีกอันอะมีใครอยากได้ไหม
กูเองกูเอง
โอ้ ได้ได้ได้
ไอ้เหี้ยโดดข้ามไม่ได้กระจอก
นี่
ไอ้เมียดูนี่เนี่ยนี่ดิ
ที่ไหน
ไหน
เนี่ยกล่องตรงหน้าประตูเนี่ยตรงที่กูอยู่แหละ
เนี่ยตรงนี้มีไฟฉาย
ตรงนั้นข้างบนเนี่ย
แป๊บนึง
นี่คือกล่องอะไร เปิดได้ไหม
กล่องหน้าตาอย่างนี้น่าจะเปิดไม่ได้มั้ง
มันต้องมาหามอเตอร์นะอย่าลืมกันนะที่มอเตอร์ดิแบตเตอรี่
เออใช่ต้องมาหาแบตเตอรี่
หาแบตเตอรี่ นี่ไงประตูนี้ตรงนี้
ทางนี้ก็ไปได้นะเนี่ย ตรงนี้เหมือนเป็นลิฟต์อะไรสักอย่างอะ
ได้ไหม
วืดวืดกูว่ามันเปิดที่นี่จะต้องปล่อยตัวเหี้ยสักอย่างออกมาแน่เลยแน่นอนเลยสัตว์
อาจจะมือกูค้างไปละ
ชัวร์
เหี้ยพี่กล้ากับการหมุนเปิดประตู ตั้งแต่หมุนนี่แล้วมอเตอร์มึง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อเหี้ยไฟฉายมาทุบหน้ากู
กู เอ้ยทันกู
มันต้องปล่อยตัวเหี้ยออกมาชัวร์มึงเป็นเซฟกักขังตัวสักอย่าง
ดีที่อะไรน่ากลัวแขนเราอยู่อ้าปากกัน
มีอะไรน่ากลัวไก่
เลยอ่ะ
<laughs> มึงก็อ้าปาก <laughs> มีอะไรน่ากลัวกับไก่ไหม
อ้าปาก เหี้ย
หมูเว้ย
หมู
เหี้ยหมูน่ากลัวไหม
อันนี้ไปไม่ได้
กูไม่อยากเจอแล้วอ่ะหมูไก่เจอไก่ไม่เป็นไร
อ๋อมันเปิดอย่างนี้เหรอ มีตัวอะไรคานออกมาแน่เลยชัวร์ ไม่มีว่ะ โอ้ ไอ้เหี้ยห้องแม่งไม่น่าเดินเลยอะ <laughs> เข้ามาดิเข้ามาดิไปไป
เหี้ยห้องแม่งชวนให้กูตายที่ผายเลย
เออ แต่เฮ้ยเหี้ย ซอมบี้เหรอ ไอ้เหี้ยกูจะวิ่ง
อะไรอ่ะ
มันมีซอมบี้
ไหนวะ
ไปแล้วหายไปแล้ว
โดด โดดเข้าไปเลยโดดเข้าไป ตอนนี้เดินผ่านข้างบนอ่ะ
ไปก่อนไปก่อนเลย
เออเหมือนมันออกมายึกยักยึกยักแล้วก็หายไป
ยึกยักยึกยัก ออกไปโชว์สเต็ป
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งทางแม่ง สวัสดีกูมันมีทางนู้นไปได้อะไปสำรวจก่อนไหมเหมือนมันจะเป็นทางไปต่อทางเนี้ย
เหรอลอง
ว่า
ลงไปสำรวจก่อนไหม
ขึ้นไปก่อนเลยขึ้นไปอีกก่อนเลย
กลัวมันจะแบบทางเป็นทางไปต่อเลยดิ
ถ้ามันเจอประตูถ้ามันเจอประตูก็กลับไปก่อน
อ๋อ
ถ้าเจอพวกสวงสวิตช์ก็กดลองกดเล่นดู
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไปถึงไหนเนี่ย ซอมบี้มันขึ้น
เอ้ยเหี้ยกระตุกกระตุก สปอนผีไปเนี่ยไอ้เหี้ย
ซอมบี้มัน ซอมบี้มันขึ้นไหวใช่ไหม
อ๋อนี่ไง เรามาไอ้นี่แล้วเนี่ย
อ๋อลงนา
ลงนาเนี่ย
อ๋อเออนี่ไง
เปิดลงนาได้
เปิดดิมือเปิดดิมือเปิดดิข้างหลังอะเปิดดิ
ว่าแล้ว
เฮ้ยมีเสียงวิ่งอยู่ข้างนอกอ่ะ
เอามือเปิดลงนาดิ
ใช่เหรอ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเสียงเดินเรา
เปิดลงนาได้เลย
ไม่ใช่ว่ะเสียงเดินข้างนอกมึงลองยืนนิ่งๆดิ เนี่ยเสียงเดินอยู่ข้างนอก
เออ
ส่องไปดิ
ตัวเชี่ยอะไรวะ ไม่ต้องส่องก็เห็นมา <laughs> ข้างนอกเลย
ไม่เห็นนะกูไม่เห็นว่ามีอะไรข้างนอก
เปิดไหมเปิดแต่ยังไม่ต้องเปิดประตู
ยังเพิ่งเปิดยังเปิดไปข้างล่างกันดีกว่า
เออไม่รู้ว่ะ
ไปตรงนั้นก่อนไปประตูนึงก่อนดีกว่าเผื่อเปิดแล้วประตูที่เราวิ่งเข้ามา
เออไปก่อนไหม
ได้
ลงไปสำรวจก่อนกูว่าเราต้องวิ่งหนีลงทางนี้แน่เลยมึงเตรียม
ไงมันใกล้จบแล้วเนี่ยน่าต้องไปหาเนี่ย แบตเตอรี่
เนี่ยนะฟังทางฝั่งตรงข้ามอ่ะ มันเป็นเหมือนลิฟต์ อะไรสักอย่าง
ตรงนี้ไปไม่ได้นะตรงเนี้ย
เปิดไง
ไม่ใช่ไปไม่ได้เนี่ยอันเนี้ย
เปิดไง อันนี้เปิดไง อันนั้นเข้าไม่ได้
ตอนนี้มันเป็นยังไง
เอ้า
เข้าไง
กูนึกว่าเข้าได้ปะโถเอ้ย
เข้าไม่ได้เหรอ
เข้าไม่ได้
แต่ว่ามันมีข้างนอกนะเว้ยเนี่ย มาส่องตรงขอบประตู
ทางนี้ มีทางไปเหรอ
เนี่ยมันส่องตรงขอบประตูเลย
เออ เออเนี่ยกูมองไกลๆแล้วเหมือนแบบมีขอบมันจะไปได้ งั้นแสดงว่ามันก็น่าจะมี
ลองแซะด้วยนะ
อาจจะมีทางมาทะลุมั้ง
อ้าวไม่ได้วะมือทะลุเข้าไปเลยเนี่ยมึงเห็นปะ
มือทะลุเข้าไปอ่ะแสดงว่าไปได้เว้ย เนี่ยมึงลองมาตรงนี้ดิมึงลองเอามือทะลุตรงนี้เดี๋ยวทะลุไม่ได้เพราะมันไปไม่ได้ เนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อเออ
ทะลุไม่ได้ใช่เออแสดงว่าห้องนั้นไปได้เว้ย เออเนี่ย
สวัสดีมีใครอยู่ข้างในไหมจับมือฉันได้
<laughs> เออไป
ถ้าประตูนี้มันจับไม่ได้อะแสดง ก็เปิดไม่ได้เลย
เอาเชี่ยกูเห็นมึงบั๊กเข้าไป
อ้าว เอานี่ไงมันตอบโจทย์แล้วมันกระชากกูเข้ามาแล้ว
ไอ้เหี้ย
ข้างในไม่มีอะไรเว้ยโล่งไปไม่ได้
โก
เออเออกูล่วงตกน้ำเออตกเหวเออตก
เอา
เนี่ยออกมาแล้วกูออกมาแล้วฮัลโหล
บ้านแล้วไอ้เหี้ย
มึงบั๊กเหรอ
เออกูบัก
โดดเข้าไปได้เลยมึงโดดเข้าไปได้เลยโดดเข้าไปเลย
กูโดดเข้ามาแล้วไอ้เหี้ยมันตกน้ำมันแล้วเนี่ยกูบอกอ่าช่วยกูด้วย
เหรอ โอ้ยเหี้ยมันบั๊กไอ้สัตว์เนี่ย
ไปด้วย
เออ
กูไป
ไป
ตกไอ้เหี้ย
ไปนะ
ไปด้วย
หลุมดักควาย
เข้ามาใน multiverse เฮีย
เหี้ย
อยู่ข้าง นอกอีก
Multiverse of Madness
แต่มันบอกว่าไอ้ตรง generator นี่เหมือนจะใช้ได้นะ
เมื่อกี้มันเหมือนมันพูดอะไรสักอย่างเหมือนมันเขียน
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงมันมีที่ให้หมุนอยู่เนี่ย
ข้อความขึ้น ไหนวะ
อ๋อไม่ได้ อ๋อเนี่ยสับคันโยกดีป่ะ
อ๋อเออว่ะ
สับคันโยกดีป่ะ
อาจจะบอกไฟฉายใช่ป่ะ
อ๋อเนี่ยมีคนได้เปิดได้เปิดได้เปิดได้
บอก เอาเหรอเออเอาดิ เปิดดิมีอะไร
เอ้ย
อ๋อเนี่ย
เอ้ยแบตเตอรี่นี่ไง
แบตเตอรี่
นี่คือแบตเตอรี่
ถือให้ถือให้
เลย ทำอะไร ทำอะไร
ข้างในมีอะไรด้วย
ขออะไรมึงขออะไร
ขอสัมผัส
อ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงถือแบตเตอรี่มือเดียว
<laughs> ไป
เอาพี่ก้าถือไปด้วยอ่ะ ถือดิถือ
เอา เอาเดี๋ยวกูจับมัน
เดี๋ยวกูจะได้เปิดประตู เฮ้ย
นี่ซอมบี้ วิ่งไปแล้วเฮีย
เฮ้ยไปไหนอะ เฮ้ยไปไหน
ไปนู่นแล้ว <laughs>
เฮียไวเกินเฮีย เดินไวยังวะ ไอ้ซอมบี้ตัวนี้นั่นแหละที่เดินออกประตูไป
แต่มึงลงเนี่ย
เออ แอบมันแอบ
กูเกลียดท่าของมึงขึ้นจังเลยไอ้เหี้ยนิ้วโป้งดันไอ้สัส เขี่ยนะเดี๋ยวกูช่วยเขี่ยมาเดี๋ยวกูแบตเตอรี่เขี่ยให้มา
ไอคนที่มาเต้นฟรีปาร์ตี้เปล่าเดินอยู่ข้างนอก <laughs> มึงทำอะไร
เปิดแล้ว
<laughs> อ๋อ
ออกไปดิหมี
มีไหม มีอะไรข้างนอกไหม
เอาแบตเตอรี่หล่นแบตเตอรี่หล่น
ไม่มีว่ะ
เว้ย
เอาอยู่เลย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 
ไม่มีอะไรข้างนอกเลยมันขึ้นให้กด DJ ได้วะลองกดอีกรอบดิได้ปะวะ
เดี๋ยวลองกดดิ
ลองกดดิ
เล็ง
ไม่ได้ ไม่มีอะไรหรอก
ป่ะ
กูจะแคสแพดได้นะ
<laughs> มีอะไรเซอร์ไพรส์กูไหมเนี่ยตรงเนี้ย เอ้ยมีแผ่น save นี่ใช่ไหม
อืม
เออเดี๋ยวค่อย save แค่นี้เอง
ชาร์จกัน
อ้าวไอ้เหี้ยไฟฉายกูชาร์จ วางไว้ก่อนดิเออ
เอ้ยมืออีกมือนึงอย่าไปยุ่ง
<laughs>
ให้หำทำเหี้ยอะไรล่ะ เดี๋ยวแล้วอีกอันหนึ่งไปไหนอะ
ไอ้นึงอยู่ข้างล่างเนี่ย
ให้มันอยู่อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งก่อนโอเคเอาขึ้นมาขึ้นมา
มา ดู ต้องดูสีป่ะหรือว่าฝั่งไหนก็ได้
มีสีด้วยเหรอ
เออ
นี่ไงสีแดงสีดำ
ไม่หมายถึงที่หัวจุกตรงนี้อ๋อโคบวกโคลบใช่ไหม
เออ
ของกูบวก
ความรักเป็นขัวบวกขัวลบ เอาไอ้เชี่ยมึงมาดันกูทำไม
ระวังโดนเครื่องหล่นด้วยค่อยๆเบามือกันหน่อย
เป็นไงพอดีเป๊ะไอ้เหี้ย
เออชาร์จแล้วชาร์จแล้ว
มีเสียงปะ
ระเบิดตู้ม
เสียงปะ
รอติ้งนะรอติ้งเหมือนไมโครเวฟอ่ะ
เอ้ย มึงยืนนิ่งๆดิยืนนิ่งๆดิ
เสียงตีนเหรอ
เออ
หายแล้วเหี้ยกูอยู่ตรงนี้แล้ว
มีไหมมีอะไรไหมทำให้หลอนอย่างนั้นแหละไอ้เหี้ย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เอานี่ไงเงียบแล้ว เสร็จละ หยิบไปเลยหยิบไปเลย
เหี้ยแข็งแข็ง
แข็งทื่อ
ไป
ไป จบเกมนี้กัน
ลงไป
หนีก่อนเลย
เราจะชนะแล้วเย้ ไอผีป่ะไอผีตัวนั้นป่ะที่มึงเจอ
เย้
กูยังไม่จบหรอก
ยังไม่จบอ่ะ
กูไม่
ยังไม่เจอ
เหี้ย
เชื่อ
ผีอ่ะ
กูไม่เชื่อไม่จริง
คาดหวังยังวะ
นะมา
เฮ้ยเรายังไม่ได้ save เลยนะเว้ย save ก่อนไหม
มีที่ save ไป save ก่อนก็ได้วางไว้ก่อน
มันมีที่ save เหรอมันมีแผ่น save เหรอ
น่าจะมีอยู่ต้อง save เอาไปเลยอย่างนี้แหละไป
เอาไปเลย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 
ไปเลยเหรอ แล้วถ้าเจอผีอะแล้วเราตาย
เฮียไม่ถึง
ขยับไปดิขยับไปหน่อยดิ
ดึงมาหน่อยดิดึงมาหน่อย
โอเคเอากูได้ละ แต่ดันดันฮะดันให้ดันฮะ
โอเค
ไป
ไปก่อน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 
เฮ้ยสีแดงสีแดงขึ้นแล้ว
ไปไปไป ไอ้เหี้ยใส่
ขึ้นไป save ก่อนใช่
ขึ้นไป save ก่อน
ไปก่อนไปก่อน
ขึ้นไปหาม้วนเทป ใครกระโดดเชี่ยอะไร
ใส่ข้างหลัง เอ้ยได้กลับบ้านแล้ว
ดีใจ ดีใจ เหี้ยขี่มอไซค์มายี่จะนั่งรถไฟกลับไอ้สัตว์
ตั้งแต่มึงเอาไอ้รถเหี้ยเนี่ยขับกลับก็จบแล้วไอ้
เออจริง
จะขับชนทำเหี้ยอะไร
เออ
เนี่ยเอาหมูกินได้เลยหมูตัวหนึ่งเนี่ยเหี้ย
ไม่มีว่ะมีในบ้านมั้ง
ไม่ต้องไปแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวไก่จิกตายไอ้เหี้ย
ไป ปอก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 ใหญ่เลย
ไป เราได้กลับบ้านซ้อนเลยซ้อนเลยไปใครอยากคันใครอยากเปิดพิธีไป
กลับบ้า น ไปไปไปเด็กไปก่อน
มาเดี๋ยวกูเปิดให้ เออ
เอาเปิดสิ
เอ้าอ๋อมันต้องไอ้นี่ก่อนมันต้องหมุนไอ้นี่ก่อนเปล่ามันต้องดึงไอ้นี่ก่อนเปล่า
เนาะ มันทะลุอ่ะ
ในข้างๆมึงมีคันเร่งอยู่
อ้าวเหรอ
ต้องเปิดกัน ดันเลย
ผักผักผัก
เราต้องไปทางนั้นเหรอวะ
ไม่รู้
ทางนั้นมันตันนะ เราต้องไปข้างหลังวะ
อ๋อเหรออ้าวไอ้เหี้ย อย่าบอกนะดึงกลับไม่ได้ ไอ้เหี้ย
ไม่ไฟดับไปยุ่งกับมันเพี้ย
เอาไฟดับอ่ะ
ไม่รู้กูไม่รู้ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ผมไม่ได้ทำ
ไม่ได้มันหักแล้วหักเลยอ่ะ
งั้นเราก็ต้องไปข้างหน้าแล้ว
ข้างหน้ามันไม่ได้ตันนะ
ใช่เหรอ
ไปได้
เอ
นี่ไงนี่ไง
อ
เออ
มาแล้วเว้ย Train to
ปูนป
ชูท้ายชู
Busan
ูน
มือ
เดี๋ยวเจ
ชูมือ
เย้เย้
bye bye ด้วยว่ะ แล้วเข้าไปในเงามืดเฮีย
จบแล้วใช่ไหมแต่จบแล้วใช่ไหมบอกกูที
ไม่รู้
เออเฮ้ย
เอาเหี้ยฟรีปาร์ตี้อะไรวะ ไม่ได้ยินเสียงไหม เอากระตุกกระตุก
มันเป็นฉากอะ
หนึ่งครับสี่ ที่ตำรวจ
เอาเหี้ยอะไรตำรวจ <laughs> ตำรวจมาฟรีปาร์ตี้อะไรวะ เอาอะไรอะ
เอาสตันกัน
โดนยิง อะไรอะ
อ่ะ
เอา
อ่ะ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย จบแล้ว
<laughs> จบแล้วเหรอ อะไรเนี่ย อาจจะเป็นภาคต่อเปล่าอาจจะได้เล่นเป็นตำรวจป่ะ
ฉากจบ ฉากจบเมื่อกี้ให้ข้อคิดอะไรบ้างครับสำหรับเนื้อเรื่องของ Hand Simulator Horror
ทำดีได้ดี
จากประสบการณ์ที่ผมเคยดูหนังผีและเกมผีมาทั้งหมดนะครับ ฉากจบเมื่อกี้สอนให้ผมรู้ว่า What the fuck <laughs> เหี้ยอะไรวะ
เหี้ย
ไม่เข้าใจอะไรทั้งสิ้น
ความเชื่อมโยงเหี้ยฟรีปาร์ตี้ตำรวจมาจับคือเหี้ยเลย
อะไรครับนี่
โอเคครับสำหรับเกม Hand Simulator Horror เกมผีน่ากลัว
นึก
ก็จบกันเพียงเท่านี้แม่งกูนึกว่าจะเจอผีหาอะไร <laughs> เจอแต่ซอมบี้อะไรไม่รู้
ผีจะตกบันได
เดี๋ยวเอ้ยเจอผีไก่
เอาหน้าเถอะ ตบกระบาลเออมอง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 
เออมองนี่ Instant
เปิดด้วยหัวดิ เปิดลำบาก
อะไรไปกูขึ้นมาอยู่บนเนี้ย
เอาหัวเข่าเปิดทะเบียน
เอาหัวปะเอาหัวมอง
advance นะมึง หัวมง
มึงทำอะไร
อันนี้เดียว ไอ้หมีนำหมีนำไป
ไอ้หมีวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ไป
ไปตาม
ไปทุกคนยกพวกตี หายไปแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> มันหายไปเลยอ่ะ
reload reload.